ยิงทางนี้ป่ะ ครับ
เป็นใครเบิร์ดจริงแล้วเป็นใครมายังไงไปยังไง
ไม่รู้รายละเอียดครับ
ไม่รู้รายละเอียด
เดี๋ยวพี่แลกปืนยาวหน่อย
เอา
เดี๋ยวพี่ไป cover ตรงนั้น
ทางนี้เขาแน่นอนอยู่แล้ว
ขึ้นลำยัง
ยังพี่
ตำรวจนะ ยกมือขึ้น ยกมือขึ้นครับ ยกมือขึ้นครับ ยกมือขึ้น เป็นอะไรครับเป็นอะไรเครียดอะไร ยกมือขึ้นยกมือค้างไว้ครับ
มีอะไรคุยกันครับมีอะไรคุยกันใจเย็นใจเย็น ครับเบิร์ดอย่าทำให้เขาเครียดถอยออกมาก่อน เบิร์ดจะไม่ได้ออกก่อนเลย
โถ่ คุยกันดีๆเนาะ อ่ะมีอะไรนะ
อย่าเข้า
ใช้ปืนรุ่นอะไร
อย่าดูตัวผม
ไม่จู่โจมจะใช้ปืนรุ่นอะไร
โค้ด
โค้ดเหรออ๋อโค้ดอะไรนะโค้ด
โค้ดดีเฟนเดอร์
โอ้ Defender คงอลอยเหรอครับ
ผมไม่รู้ผมซื้อกระต่อมาเขาหลอกขายผมมา
เหรอผมขอดูหน่อยได้ไหม
นี่พี่ยิง
ผมไม่ยิง
นี่ตรงนี้
ผมไม่ยิงพี่
ก็ได้
ผมไม่ยิงพี่
อย่าเข้ามาใกล้ผมพี่มีจิตวิทยาอย่าเข้ามาใกล้
ผมไม่ยิงใจเย็นๆใจเย็น ใจเย็นผมไม่ยิง
พี่ใส่เกาะพี่ใส่เกาะอย่าเข้ามาผม
ไม่เอาไม่เอาใจเย็นนะ
อย่าเข้ามา
ใจเย็น
อ้าวผมยอมพี่ยิงผมเลย
ลงไป
พี่ยิงผมเลย
ลงไปนอนลงปอบลงไป
พี่ยิงว่า ผมไม่นอนพี่ยิงเลยยิงกระบาลผมนี่พี่ยิงกระบาลผมนี่พี่ยิงกระบาลเลยผมไม่นอน
จับลงมา
ผมไม่นอนยิงเลยอย่ากระทืบผมยิงเลยยิงเลยยิงเลย
โอเคหนูใจเย็นใจเย็นใจเย็น
กุญแจมือกุญแจมือพี่กุญแจมือ
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
กุญแจมือ
ผมไม่กล้องมึงยิงกูเลย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ใจเย็น
แนวปืนแนวปืนตัวเองแนวปืนตัวเอง
ยังไม่ใส่กูเจ็บไอ้เหี้ยกูเจ็บ
แนวปืนตัวเองแนวปืนตัวเอง
โอเคเก็บปืนด้วย
ใช่ใช่เก็บปืนตำรวจเก็บปืน
เป็นปลอดภัย
ตำรวจเก็บปืนหมด
ไม่มีอะไรแล้วเก็บปืนแล้วดู
คนตัว
ค้นก่อน
นะนอนค้นก่อนค้นก่อน
ดูในตัวดูให้ตัวละเอียด
พี่ยิงผมเด้งเลยพี่ยิงผมเด้งเลย
ก็มีผู้ชายคนหนึ่งก็คลั่งเหมือนกัน ถือปืนเนี่ยนะยิงปืนขึ้นฟ้าจ่อศีรษะตัวเองเดินรอบหมู่บ้านเลย นะตำรวจต้องไปบุกชาร์จเพื่อจับกุมตัวนะครับทุกผู้ชมครับแล้วหลังจากที่เขาชาร์จตัวไว้ได้เนี่ย เดี๋ยวท่านรอฟังนะตำรวจที่เขาไประงับเหตุเนี่ยโอ้โหการดูคดีวิเคราะห์คดีต่างๆของเขาเนี่ยเขาดูยังไงนะครับแต่ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
พี่มีจิตวิทยาอย่า
ผมไม่ยิงใจเย็นๆใจเย็น ใจเย็นผมไม่ยิง
พี่ใส่เกาะพี่ใส่เกาะอย่าเข้ามาผม
ไม่เอาไม่เอาใจเย็นนะ
อย่าเข้ามา
ใจเย็น
ผมยอมพี่
ลงไป
พี่ยิงผมเลย
ลงไปนอนลงปอบลงไป
ผมไม่นอนพี่ยิงเลยยิงกระบาลผมนี่พี่ยิงกระบาลผมนี่พี่ยิงกระบาลเลยผมไม่นอน
จับลงมา
ผมไม่นอนยิงเลยอย่ากระทืบผม
กุญแจมือมา
ยิงเลย ยิงเลย
โอเคหนูใจเย็น
กุญแจมือกุญแจมือพี่กุญแจมือ
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
กุญแจมือ
ผมไม่กล้องมึงยิงกูเลย
ไม่มีอะไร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 ใจเย็นแนวปืนแนวปืนตัวเองแนวปืนตัวเอง
ยังไม่ใส่กูเจ็บ กูเจ็บ
แนวปืนตัว
นี่ฮะ วินาทีที่ตำรวจเข้าชาร์จตัวผู้ชายคนหนึ่งคุ้มคลั่งถือปืนจ่อศีรษะตัวเองนะมียิงปืนขึ้นฟ้าด้วยนะครับ
ไม่นอน
ใช้เวลาอยู่30 นาทีได้นะครับตอนที่เกลี้ยกล่อมกันพยายามบอกให้สงบให้วางปืนแล้วก็เข้าไปชาร์จตัวนะครับ 11 นาฬิกาที่ผ่านมาครับวันนี้ครับตำรวจสภ.ระเบาะไผ่ ได้รับแจ้งเหตุก็เลยไปที่เกิดเหตุตรงนี้ครับเป็นหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่ 3ตำบลกรอกสมบูรณ์อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีผู้ชายคนนี้ครับนี่ฮะที่ถืออยู่ในมือนั่นคือปืนนะครับ ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็พยายามเกลี้ยกล่อมและสุดท้ายก็ชาร์จเอาไว้ได้ ไม่มีการเสียเลือดเสียเนื้ออะไรเกิดขึ้น แต่ดูภาพก่อนจะถึงตัวก็น่ากลัวอยู่ เราได้คุยกับตำรวจที่เข้าไปชาร์จตัวตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวท่านรอฟังนะครับแต่ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนครับ หลังจากสภ.ระเบาะไผ่ได้รับแจ้งเหตุไปถึงก็เจอผู้ชายสวมเสื้อสีเหลืองกางเกงขาสั้นสีเทา ยืนถือปืนจ่อศีรษะตัวเองเดินไปเดินมาอยู่ที่หมู่บ้าน พูดโวยวายอยู่คนเดียว ตรงจุดสนามหญ้าในหมู่บ้าน ชาวบ้านก็กลัวกันหมดไม่มีใครกล้าออกมาจากบ้านเลยนะฮะ ผู้ชายคนนี้ชื่อนายธราดลอายุ36ปีครับเขาเป็นพนักงานของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะไปตรวจค้นในบ้าน มีปลอกกระสุนปืนขนาดต่างๆตกเกลื่อนกระจายรอบบริเวณบ้านเลยนะครับ นี่คือบ้านของเขาเองนะฮะที่อยู่ในหมู่บ้าน แล้วมีขวดเหล้าอยู่2แบรนด์ด้วยนะ มีปืนอีกนะครับ คือ2แบรนด์ที่อยู่บนโต๊ะเนี่ยแบรนด์แรกเป็นขวดเปล่าอีกแบรนด์หนึ่งนี่มีเหล้าอยู่เต็มเลยนะครับ ส่วนปืนนะครับมี2กระบอกเป็นปืนพกแบบแมกกาซีน1กระบอกปืนลูกซองยาว1กระบอก แล้วที่บ้านนะครับ ยังมีปืนสั้น Bee Gun 1กระบอกมีกระสุนปืนลูกซองอีก20กว่านัด นี่ฮะ
อืม
โอ้โห มีติดตัวเยอะเลย ภรรยาของนายธราดลบอกว่า สามีเขาเนี่ย ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าแล้วไม่ค่อยกินยาก่อนเกิดเหตุนั่งดื่มเหล้าอยู่หน้าบ้านคนเดียวแล้วอยู่ๆก็เดินเข้ามาเอาปืนในบ้าน แล้วก็เดินออกไป ตอนนั้นภรรยาบอกว่าก็ไม่กล้าถามสามีว่าจะเอาปืนไปไหนไปทำอะไร
อืม
จนกระทั่งได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดก็อ้าวเนี่ยฮะอยู่แบบเนี้ย
ค่ะ
ชาวบ้านก็กลัวกันหมดไม่กล้าออกจากบ้านนะครับเธอก็เลยแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้มาช่วยเหลือ
ผมไม่ยิงใจเย็นๆใจเย็น ใจเย็น
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าหลังได้รับโทรศัพท์จากภรรยาของคนก่อเหตุก็แจ้งตำรวจให้มาช่วยระงับเหตุ
ไม่เอา ใจเย็นนะ
มาถึงช่วยกันเกลี้ยกล่อมอยู่ประมาณ30นาที นายธราดลก็เริ่มสงบ ตำรวจจึงตัดสินใจเข้าไปชาร์จตัวแล้วก็แย่งปืนมาได้นะครับผู้ก่อเหตุมีอาการเครียดแล้วก็เป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็ก่อเหตุขึ้น
ยิงผมเลย
เขาโทรศัพท์มาหา
เขาว่าไงครับ
เขาบอกว่าแฟนเขามีปัญหาเรื่องโรคซึมเศร้าแล้วก็เลย
อืม
ยิงเอาปืนขึ้นฟ้าเลยอยากจะให้มาช่วยคุยให้หน่อย
อืม คุยกันหน่อยปัญหาคือเรื่องเกี่ยวกับอะไรไม่รู้
เห็นบอกมีปัญหาเรื่องงาน
เรื่องงานเนาะ
แล้วโรคซึมเศร้าเรื่องความคิดเก่าๆของเขา
อืม แต่ตอนนี้คือยังไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอะไร
ไม่มี
ก็เอาเป็นว่าสามารถชาร์จตัวไว้ได้นะครับ
ค่ะ
ไม่มีใครได้รับอันตรายอะไรรวมทั้งคนที่ก่อเหตุเองด้วยนะครับ หลังจากที่ระงับเหตุได้เนี่ย10ตำรวจเอกลือชัย โรจนเดชโภคินนะครับเป็นผบ.หมู่ป้องกันปราบปรามมาช่วยงานสืบสวนที่สภ.ระเบาะไผ่นะครับซึ่งมาระงับเหตุด้วย ได้นำภาพเหตุการณ์นี้ไปโพสต์ใน Facebook ส่วนตัว นี่ฮะเหตุการณ์นี้นะครับ
อืม
ช่วงนี้
กุญแจมือกุญแจมือพี่กุญแจมือ ใจเย็น
ผมไม่ต้องมึงยิงกูเลย
ไม่มีอะไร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 ใจเย็นแนวปืนแนวปืนตัวเองเดี๋ยวก่อนตัวเอง
ยังไม่ใส่กูเจ็บ
แนวปืนตัวเองแนวปืนตัวเอง
โอเคเลยเก็บปืนด้วย
ใช่ใช่เก็บปืนเก็บปืน
เย็น
ผมยอมพี่
ลงไป
พี่ยิงผมเลย
ลงไป
ตัดสินใจเข้าไปชาร์จนี่คิดว่ายังไง
เขาไม่มีกระสุนก็หมดตั้งแต่นั้นแล้วครับแล้วเขาเล็งใส่ผมแล้วแต่เขายิงไม่ได้
ยิงไม่ได้
ใช่แล้วก็พอมาผมเห็นสไลด์เปิดทางอยู่แล้วเขาก็ไม่ได้มีการกางเกงเขาไม่มีกระเป๋า แต่กางเกงเขาล้วงหลายทีไม่มีกระเป๋าก็เลยเห็นว่ามีอะไรเล็กอย่างประชาชนที่ผมดักอยู่ตรงนู้นด้วย
ครับ
กลัวว่าถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเป็นคนเดียวดีกว่า
ก็เลยก็คือคิดว่าเขาไม่มีอาวุธแล้วก็เลย
80-90% ไม่มีเลยตัดสินใจ
เนี่ยฮะ10ตำรวจเอกลือชัยนะครับเป็นเจ้าของคลิปแล้วก็เป็นตำรวจที่เข้าไประงับเหตุด้วยได้โพสต์ Facebook ส่วนตัวเนี่ยแล้วก็พิมพ์ข้อความเอาไว้บอกว่า ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนคลุ้มคลั่งยิงปืนขึ้นฟ้าก็เลยไปตรวจสอบ ไปถึงก็ยังยิงขึ้นฟ้าอยู่อีกหลายนัดแล้วยิงมายังทิศทางที่เราอยู่จนกระสุนหมด จึงเดินลัดสนามหญ้าเข้ามาจะยิงเราใกล้ๆแล้วก็เห็นปืนแขวนสไลด์แล้วก็รู้ว่ากระสุนหมดก็เลยเข้าไปพูดคุยเพื่อจับกุมดีๆเพราะว่าตอนที่บุกเข้าถึงตัวจะเห็นว่าเขาก็เหมือนกับ ชักปืนยิงด้วยนะแต่กระสุนหมดนะครับ10ตำรวจเอกลือชัยบอกว่าเราไม่ใช่คนไร้เมตตาเพราะก่อนเข้าจับ เราใช้ปืนสงครามเล็งหัวเขาไว้ตลอด แต่พอเห็นเขาเอ่ยถึงลูกเราจึงเห็นแก่ลูกของเขา เพราะถ้าเราคิดจะวิสามัญคงยิงทิ้งไปเป็น10รอบแล้ว นี่นะฮะ10ตำรวจเอกลือชัยที่ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่าสาเหตุที่กล้าเข้าแย่งปืนเพราะสังเกตเห็นแล้วว่าผู้ก่อเหตุตอนที่ยกปืนขึ้นมาเนี่ย มันไม่มีกระสุนแล้ว
ค่ะ
เนื่องจากลำกล้องค้างลำแล้ว แล้วดูจากการแต่งตัวของคนก่อเหตุใส่เสื้อผ้าคล้ายกับชุดกีฬา เสื้อยืดกางเกงขาสั้นเนี่ยอย่างเงี้ยนะ ไม่น่าที่จะมีอาวุธพกติดตัวไว้อีกก็เลยตัดสินใจเข้าไปชาร์จตัวแล้วก็แย่งปืนได้เนี่ยฮะ เพราะว่าเกรงว่าถ้าปล่อยยืดเยื้อกว่านี้เดี๋ยวมันจะมีอะไรบานปลายกว่านี้นะครับก็ถูกควบคุมตัวไปสงบสติอารมณ์ที่สภ.ระเบาะไผ่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนเรื่องทางคดีก็ต้องว่ากันต่อไป
ค่ะคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะบอกโอ้โหตำรวจนี่ใจถึงจริงๆนะเขาไปแย่งมาได้อย่างเงี้ย
เพราะว่าจะเห็นภาพว่าเหมือนกับเขาเล็งขึ้นมาใช่ไหมตอนจะถึงตัวแต่ตำรวจบอกว่าเขาเห็นละเขาสังเกตลักษณะปืนและลำกล้องเนี่ยคือมันกระสุนหมดละก็เลยกล้าเข้าไป
โอ้โห
อันนี้ประสบการณ์ล้วนๆ
จริงๆนะคะ